เนิน 350 ตึงเครียด กองทัพบกเร่งล่าพิกัด กู้ร่าง2ทหารไทยพลีชีพ ระดมค้นหาทางพื้นดินและอากาศเร็วที่สุดค่ะ วันที่ 16 ธันวาคม เมื่อเวลา 21:53 น.เพจกองทัพภาคที่ 2 รายงานถึงสถานการณ์การปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ตาควายและเนิน 350 ว่าขณะนี้เกิดสถานการณ์การปะทะในพื้นที่ตาควายและเนิน 350 ฝ่ายเรายังคงปฏิบัติภารกิจควบคุมพื้นที่และสกัดกั้นการรุกคืบของฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่อง โดยสถานการณ์ยังอยู่ระหว่างการปฏิบัติและการประเมินพื้นที่ โดยในช่วงเวลาค่ำของวันเดียวกัน ได้เกิดการปะทะกันในบริเวณหน้าปราสาทตาควายค่ะ จากความพยายามของฝ่ายตรงข้ามในการรุกคืบเข้ามาในพื้นที่ ฝ่ายเราได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ และใช้กำลังที่เหมาะสม เพื่อยับยั้งและควบคุมสถานการณ์ โดยมีการยิงสนับสนุนเพื่อรักษาพื้นที่ ควบคุมเส้นทาง และป้องกันการเพิ่มเติมกำลัง และอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายตรงข้าม ทั้งนี้การปฏิบัติการค่ะยังคงดำเนินการอยู่ ภายใต้การอำนวยการและการควบคุมสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อรักษาความมั่นคงของพื้นที่ และความปลอดภัยของกำลังพลเป็นสำคัญ จากเหตุการณ์ดังกล่าวฝ่ายเรามีกำลังพลเสียชีวิตจำนวน2นาย ได้แก่จ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคน และพลทหารพานุพัฒน์เสาสา ด้าน Facebook เพจ Army Military Force ค่ะ ได้โพสต์ข้อความว่าด่วนที่สุด ทหารไทยพลีชีพ เพิ่ม2นาย ณ สมรภูมิเนิน 350 เวลา 21:02 น.มีรายงานยืนยันว่าจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคน และพลทหารพานุพัฒน์เสาสา สังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 ได้พลีชีพเพิ่มอีก2นาย บนสมรภูมิเนิน 350 ภายหลังจากการสู้รบอย่างดุเดือดกับทหารกัมพูชา ขณะเข้ายึดคืนพื้นที่อธิปไตยของไทย บนเนินแห่งนี้ เบื้องต้นยังไม่สามารถนำร่างของทหารผู้สละชีพออกจากพื้นที่ได้ เนื่องจากมีการปะทะและสู้รบกันอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้มียอดรวมทหารที่พลีชีพในระหว่างการสู้รบที่ชายแดนอยู่ที่จำนวน 19 นายด้วยกันค่ะ ล่าสุดพี่เล็กวาสนานานุ่วมได้โพสต์ข้อความถึงความคืบหน้าล่าสุด ระบุว่าค้นหา2ร่างทหารไทย กองทัพบกแจงเร่งค้นหาร่าง2ทหารวันนี้ หลังถูกซุ่มโจมตีเมื่อคืน หลังพยายามเข้ายึดเนิน 350 แต่พบว่ากำลังพลได้หายไป1นายค่ะ แต่มีข้อจำกัดในเรื่องของการมองเห็น เนื่องจากเป็นเวลากลางคืน สภาพภูมิประเทศและทุ่นระเบิด จึงถอนกำลังออกมาก่อน จะเข้าค้นหานำร่างกลับมาให้ได้ในวันนี้ค่ะ โดยพลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกชี้แจงเหตุปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชา ที่ปราสาทตาควายและเนิน 350 ว่าเป็นการเข้าตีเพื่อควบคุมที่หมายเนิน 350 ค่ะ ฝ่ายไทยเข้าตีเพื่อกดดัน แต่โดนทหารกัมพูชาต่อต้านอย่างหนัก เมื่อถอนตัวพบกำลังพลหายไป2นาย และด้วยสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย เนื่องจากสภาพการมองเห็นจำกัด ประกอบกับอุปสรรคจากสภาพภูมิประเทศ ทุ่นระเบิด และการยิงต้านทาน ทำให้ยังไม่เหมาะต่อการค้นหาเร่งด่วนในขณะนั้นค่ะ จึงกลับลงมาทำแผนเพื่อที่จะกู้ร่างอีกครั้งในวันนี้ ซึ่งจะระดมการค้นหาทั้งทางพื้นดินและทางอากาศ เพื่อนำกำลังพลกลับมาให้ได้ค่ะ